สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการสร้าง chatbot Line นะครับไว้ใช้งานเฉพาะทาง แต่จะเป็น chatbot Line ที่เชื่อมต่อกับ เอ ไอ นะครับของ Gemini นะครับซึ่งเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ให้ข้อมูลในการตอบคำถามนะครับรวมรวมถึงในการสร้างคาแรคเตอร์ให้กับ เอ ไอ ในการ ตอบคำถามผ่าน Line ได้นะครับซึ่งจะทำให้การพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยมันไม่เหมือนกับบอทสมัยก่อนจนเกินไปนะครับโดยวิธีการนี้เราก็จะ นำ เอ ไอ นะครับมาประยุกต์ใช้กับ chatbot Line นะครับแล้วก็เวลาลูกค้าทักมาเนี่ยก็สามารถตอบกลับไปตามข้อมูลที่เราให้ไว้ได้ นะครับเริ่มต้นนะครับให้เข้ามาที่หน้า website gemlab dot cc ก่อนนะครับแล้วก็ทำการ sign in นะครับด้วยบัญชี Google นะครับของเรานะครับ อันนี้ไม่ต้องกดสมัครสมาชิกอะไรนะครับถ้าเกิดมีบัญชี Google ก็สามารถล็อกอินเข้ามาได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับให้มาดูที่หน้าแดชบอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ Chat Interface นะครับกดไปที่การจัดการนะครับ แล้วก็ไปที่การจัดการ Config นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Config ที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับนะครับ นี่ผมกดแก้ไขนะครับตรง config name ครับก็ใส่เป็น Gemini ไปเลยนะครับแล้วก็ เอ ไอ provider ก็เลือกเป็น Google Gemini แล้วก็ในส่วนของ เอ พี ไอ endpoint นะครับก็สามารถใส่ลิงก์ตาม example ของ website ที่ให้มาได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่า จริงๆอ่ะผมจะแนะนำเป็น สองจุดศูนย์ ก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้คือมันฟรีอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนรุ่นนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ website เอ ไอ Studio นะครับแล้วก็กดไปที่ Create Prompt นะครับแล้วก็ดูด้านขวามือนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตมันจะมีหลายๆรุ่นนะครับอย่างรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้มันก็จะเป็น Gemini สองจุดห้า นะครับทีนี้วิธีการเราเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ Copy อันนี้มันคือโมเดลของรุ่นณปัจจุบัน ทีนี้ถ้าเราต้องการโมเดลใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับเราก็แค่เปลี่ยนชื่อรุ่นตรงนี้นะครับอันนี้คือ Gemini สองจุดศูนย์ Flash นะครับ Gemini ขีด สองจุดศูนย์ ขีด Flash เห็นไหมครับแล้วก็ เอามาวางเราก็จะเป็น Gemini สองจุดห้า Pro อี เอ็กซ์ พี ศูนย์สามขีดสองห้า แบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดอันนี้คือผมสาธิตวิธีการ เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับถ้าเกิดต้องการใช้โมเดลรุ่นใหม่ของ Gemini นะครับแต่ตอนนี้ผมจะใช้แค่ สองจุดศูนย์ นะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วน เอ พี ไอ Key เอ พี ไอ Key นะครับเราสามารถหาได้ที่หน้า website เอ ไอ สตูดิโอ ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับล็อกอินมาปกติเลยแล้วก็กด get เอ พี ไอ Key นะครับอย่างอย่างตรงนี้ผมก็ทำเอาไว้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใช้ใหม่ก็ต้องกด create เอ พี ไอ Key แล้วเราก็จะได้ เอ พี ไอ Key มาแล้วก็เราก็กด copy มาได้นะครับแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็กดบันทึกได้เลยตามปกตินะครับโอเคตอนนี้เราก็ได้ทำการเซตเอ่อ เอ พี ไอ Key เรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนต่อมานะครับให้เรากลับมาที่ Dashboard นะครับไปที่ Chat Interface นะครับแล้วก็ไปที่การจัดการนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะต้องทำการสร้างแชทใหม่ขึ้นมานะครับเป็นเป็นแชทสำหรับ เอ ไอ ของเราเพื่อที่เป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นส่วนในการควบคุม เอ ไอ ให้ตอบตามที่เรากำหนดนะครับควบคุมพฤติกรรมรวมถึงข้อมูลในการตอบคำถามด้วยนะครับโดยตามตัวอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะผมมีพร้อมมาไว้แล้วนะครับก็คือจะเป็นเอ่อ you are Annie นะครับก็คือจะบอกว่าเนี่ย เอ ไอ คุณเนี่ยชื่อ Annie นะแล้วก็คุณเนี่ยเป็นเอ่อ เอ ไอ ที่ผู้ช่วยเหลือ เอ ไอ ที่จะคอยจัดการร้านอาหาร Annie Dinner นะครับก็เขียนเขียนไปนะครับแล้วก็ในส่วนของ address เราก็จะให้ข้อมูลว่าร้านนี้นะครับ location อยู่ที่ไหนนะครับเปิดกี่โมงโทรเบอร์อะไรแล้วก็จะมีรูปภาพเป็น restaurant picture ซึ่งผมก็จะเอา ยู อาร์ แอล รูปภาพมาวางเอาไว้นะครับจะต้องเป็น ยู อาร์ แอล ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเวลาลูกค้าขอดูรูปภาพอะครับเขาก็จะสามารถส่งเข้า line ลูกค้าได้นะครับแล้วก็ website นะครับแล้วก็ตรงส่วนเมนูก็เขียนลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะมีชื่อเมนูนะครับคำอธิบายหรือว่าส่วนผสมนะครับแล้วก็ราคานะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะก๊อปเลยนะครับก็ copy วางได้เลยนี่นะครับแล้วก็ home name ผมก็จะเป็น Annie Dinner นะครับแล้วก็ส่วน description นี้ก็จะเป็นคำอธิบายสั้นๆนะครับโอเคนะครับที่มาในส่วน Chat Page Name นะครับก็จะใช้ว่า Annie Dinner ไปเลยนะครับ Config ก็ Gemini นะครับเนี่ยเดี๋ยว Profile Picture ผมไปหารูปใน Pinterest ก่อน สมมติว่าเป็นรูปนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่รูปได้เลย แล้วก็ welcome message ในส่วนของ base prompt สามารถใช้ภาษาไทยได้เลยนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วก็ welcome message ก็ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ Welcome to Annie Dinner โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ access type เนี่ยตั้งเป็น private ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของแท็กก็ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ผมก็จะใส่เป็น restaurant นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กด create ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากสร้างแชทเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Line Develop Developer นะครับ แล้วก็มันจะเจอหน้าในส่วนของ provider นะครับ ถ้าใครยังไม่สร้างก็สร้างแล้วก็ทำตามขั้นตอนไปได้เลย ซึ่งของผมสร้างไปแล้วนะครับ จะเป็น GemLab นะครับ ผมกดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นผมกดไปที่ create a message เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็กด create a line นะครับ ได้เลย ทีนี้ก็จะสร้างเดี๋ยวผมจะสร้างเป็น Annie Dinner นะครับ จะเป็นร้านอาหารนะครับ หลังจากนั้นกดตกลงนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กลับมาที่หน้า website นะครับ แล้วก็กดไปที่แก้ไขนะครับ กดไปที่ Line Connect นะครับ แล้วก็ Enable Line โอ เอ นะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้า Line ไปที่แชทนะครับ ตั้งค่าการตอบกลับครับ ไปที่ Message เอ พี ไอ นะครับ กดใช้นะครับ กด GemLab นะครับ พอเราสร้าง Provider ไว้แล้ว กดตกลงไปเลยนะครับ กดตกลงอีกครั้งครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้เป็นหน้า website ลักษณะแบบนี้นะครับ กลับมาที่หน้าแรกของ Line Developer นะครับ นี่นะครับ เรากดตรงนี้หนึ่งครั้งนะ มันก็จะขึ้นมาว่า เฮ้ย เรากำลังจะขอใช้ Message เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย ทีนี้ที่เราต้องกรอกอะครับ มันจะมี มันจะมี Channel Access Token แล้วก็ Channel Secret นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น Channel Secret ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ Copy มานะครับ แล้วก็วางไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องเก็บไว้เป็นความลับนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เข้าไปหา เอ่อ Channel Access Token นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ Channel Access Token นะครับ เราก็จะได้มา Copy นะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็ตั้งเป็น private ไว้นะครับ กดแก้ไขนะครับ อ่า ทีนี้เราจะเห็นได้นะครับว่ามันจะมีลิงก์ของ Webhook นะครับ ให้ทำการ Copy link Webhook มาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้า Line Developer นะครับ Auto Message Auto Reply Message อันนี้ก็จริงๆ Disable ไว้ก่อนก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันจะไปทับกับ เอ ไอ อะครับ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ Webhook ยู อาร์ แอล นะครับ กด Edit แล้วก็ใส่ได้เลย กดอัปเดต Use Webhook นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลอง ผมลองรีเฟรชหน้านี้ก่อน คิดว่า คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับ โดยการที่ผมนะครับจะเปิดแชท line ไว้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเพื่อนใน line ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการทดสอบนะครับ ถามคำถาม จะเริ่มพิมพ์ว่าสวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ อันนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบเป๊ะนะ เพราะว่าเราอาจจะพร้อมไม่ดีว่าควรตอบแบบไหนนะครับ ขอดู เดี๋ยวผมจะลองขอดูเมนู นี่ครับ เขาก็จะตอบเมนูมาเลย ซึ่งข้อมูลในแชทอะครับ เราให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าลูก แต่ว่าตอนถามคำถามตอบเป็นภาษาไทย มันก็เลยต้องแปลไทยอีกทีหนึ่ง ซึ่งในการใช้งานจริงอะครับ เราก็ต้องพรอมเป็นภาษาไทยนั่นแหละครับ แล้วก็ว่าเวลาลูก เวลาเขาจะตอบกลับมาครับ มันจะได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะลองถามคำถามนะครับ ที่อยู่ร้านนะครับ เอาเป็นร้านอยู่ไหน นี่เขาตอบกลับว่าร้านของเราตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองสาม Main Street นะครับ แล้วก็เปิด เปิดตอนไหนอะนะครับ นี่นะครับก็ตอบคำถามได้ดี ขอรูปภาพหน้าร้าน เนี่ยเขาก็จะส่งรูปภาพตาม ยู อาร์ แอล ที่เราได้วางเอาไว้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ แล้วก็คืออันนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ มันอยู่ที่ว่าเราพรอมด้วยนะครับ ว่าจะให้ตอบสั้นตอบยาวหรือตอบยังไงนะครับ มันจะมีในส่วนของการจัดการพรอมอะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราสามารถจัดการพารามิเตอร์ได้นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปอ่าน พารามิเตอร์ไกด์นะครับ ที่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ใน website ได้นะครับ หรือว่าจะ prompt เพิ่มไว้ด้านในเลยว่า เช่น ตอบสั้นนะ ไม่ต้องตอบยาว ตอบเท่าที่ผู้ใช้ถามลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เวลาลูกค้า เอ่อ ตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าทัก chatbot Line Any Dinner เข้ามาครับ ถ้าเกิดเปิด on ไว้นะครับ เอ ไอ มันก็จะ มันก็จะทำการส่งข้อมูลไปที่ เอ ไอ คำถามลูกค้าครับ แล้วก็ เอ ไอ ก็จะตอบกลับมานะครับ แต่ แต่ถ้าเราปิดเอาไว้อะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาลูกค้าคุยใน Line อะครับ พิมพ์ใน Line เอ ไอ ก็จะไม่ตอบกลับมาแล้ว ข้อมูลแชทก็จะไม่ส่งผ่าน เอ ไอ นะครับ อันนี้เราก็ต้องตอบเองตามปกตินะครับ อันนี้ก็สามารถออฟไว้ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่เปลืองโทเค็นด้วย จริงๆอะครับ ควรจะเปิดไว้เวลาที่ไม่มีแอดมินทำงานนะครับ อันนี้เปิดไว้ได้เอาไว้ชวนคุยกับกับลูกค้า ทีนี้วิธีการในการดูประวัตินะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย แล้วก็เราจะเห็นชื่อนะ เมื่อกี้ผมทดสอบนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีการเป็นประวัติการคุยนะครับ ก็คือของผู้ใช้ที่ทักมาว่าสวัสดีครับนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ เอ ไอ ก็จะตอบกลับมานะครับ คือถ้าเราดูใน website อะครับ ในระบบหลังบ้านเราจะเห็นว่า เอ ไอ จะส่งเป็น Image แบบนี้มานะครับ แต่ใน Line อะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปภาพตามปกติ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ และทีนี้ครับ ลูกค้าหนึ่งคนก็จะมีเป็นรหัส username ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำการลบประวัติการสนทนาได้ คือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่าประวัติการสนทนาลูกค้าใน Line ครับ ตรงนี้ที่ที่โชว์ตรงนี้นะครับ เวลาเวลาลูกค้าคุยกับ เอ ไอ ครับ มันจะทำการส่งประวัติการสนทนาทั้งหมดไปที่ เอ ไอ ซึ่งมันข้อดีก็คือจะทำให้ เอ ไอ อะครับตอบกลับลูกค้าคนนั้นนะครับใน Line ได้อย่างต่อเนื่อง คือคือมันจะคุยต่อเนื่องได้ แต่ข้อเสียก็คือมันจะทำให้เปลืองโทเค็น ยิ่งลูกค้ามีประวัติเยอะในการสนทนากับผู้ใช้เยอะเยอะมากเท่าไหร่อะครับ แล้วเวลาลูกค้าส่งไปทีหนึ่งอะครับ มันก็จะต้องส่งข้อมูลรวมถึงประวัติย้อนหลังของแต่ละคนนะครับไปให้ เอ ไอ ใช่ไหมครับ เอ ไอ มันก็จะตอบกลับมา มันก็จะทำให้เปลืองโทเค็น อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องระวัง แล้วก็พยายามเข้ามาเคลียร์บ่อยๆนะครับ โดยการกด delete all ตรงนี้ได้เลย แต่ใน line ลูกค้าก็จะไม่ได้ขึ้นว่า delete all ทั้งหมดนะก็คือจะเห็นลูกค้าก็จะเห็นเป็นข้อความปกติเลย แต่แค่เวลาส่งให้ เอ ไอ อะครับ มันก็จะเริ่มต้นส่งใหม่ อันนี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ถามได้หรือว่า ทักไปถามที่ support ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับสำหรับการทำ chatbot Line เอ ไอ นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ prompt นะครับ ให้ครอบคลุม นะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการตอบ นะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ Enable Knowledge Base อันนี้ก็สามารถอัปโหลดข้อมูลไฟล์ที่เป็นไฟล์ JSON ซี เอส วี ได้นะครับ แต่ เวลาที่ เอ ไอ ตอบกลับมาครับ มันก็จะต้องทำการค้นหาแล้วมันจะต้องตรงตัวด้วย ยกตัวอย่างสมมติว่าในไฟล์ JSON ของผมอะครับ เอ่อ ผมใส่เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับชื่อนามสกุลแล้วก็อายุอย่างเงี้ยครับ เวลา พิมพ์คุยกับ เอ ไอ อะครับ ก็จะต้องพิมพ์ให้ตรงตัวมันมันถึงจะตอบกลับมานะครับ อันนี้ก็เป็น option เสริมเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ ฝาก ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็สำหรับแผนฟรีอะครับ ก็จะสร้างแชทได้ หนึ่งแชทนะครับ